ความไม่รู้ทำให้เราสามารถปฏิบัติในสิ่งที่ทำให้เราตกต่ำ ลูกๆ ค่ะ ทุกๆ งานทำให้เราไม่รู้สารพัด แต่ถ้าหากว่าเราอยากสำเร็จ เราต้องเชื่อผู้สำเร็จ และอยู่ใกล้ผู้สำเร็จ อยู่ให้ห่างจากผู้ล้มเหลว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สร้างให้เราเกิดกำลังใจ แต่ก็นั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเหมือนกันว่า ศีลเสมอกันก็จะอยู่ด้วยกัน สิ่งนี้แม่จิ๊บเชื่อเกิน 100% มี 1000% ไหม ก็ไม่เป็นไร ก็อยากให้ลูกๆ ทำใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราทำงานนี้ไม่ได้ ทำไมเราไม่ชอบคนโน้นคนนี้ โอ้โห เยอะแยะมากมายที่ทำให้เราสำเร็จและไม่สำเร็จ อินบ็อกซ์เข้ามาหาแม่